สวัสดีค่ะ Make My Day นะคะ วันนี้มายก็อยู่ที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของพัทยานะคะ เป็นร้านอาหารเนาะ ชื่อว่า Castello di Bellagio นะคะ คือชื่ออ่านยากมากมายก็ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า แต่ว่าสวยมากเป็นปราสาทนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูเนาะ เราสั่งอาหารไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารจะมีอะไรบ้างนะคะ เราก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะคะ สวยมากนี่วิวข้างล่างแต่ว่าร้อน <laughs> เหมือนอยู่เมืองนอกเลยตอนนี้ยกเว้นแดด <laughs> ก็ไม่ต้องไปเมืองนอกแล้วมาที่นี่แหละพัทยา เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันนะคะ
Oh, where is dream?
One hour later.
โอเคค่ะ ก็หลังจากที่เราทานมื้อเที่ยงเสร็จนะคะ ตอนนี้คือไมค์แบตหมดก็เลยต้องถือ power bank ไปด้วยถ่ายไปด้วยนะคะ เมื่อกี้แบบถ่ายคลิปถ่ายรูปเยอะมาก ก็ตอนนี้มาอยู่ที่โรงแรม Mövenpick Siam Hotel Na Jomtien นะคะ จะบอกว่าดีมาก อันนี้เป็นมามาทริปครอบครัวใช่ไหม ก็เลยเป็นอ่า family suite นะคะ two bedroom แล้วจะบอกว่าห้องสวยมากๆ อันนี้เป็นห้องน้ำเนาะ มารีวิวให้ดู อันนี้เป็นอ่างนะคะ แล้วก็มีวิวตรงนี้ด้วย มี shower อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องกว้างมากแบบเดินชิลเลยตรงนี้ นี่มีวิวด้วยสวยมาก ทะเลสีสวยมาก แต่ตอนนี้แดดร้อนอยู่เดี๋ยว พอแดดมันน้อยกว่านี้เดี๋ยวเราจะออกไปชายหาดกันนะคะ ไปถ่ายรูปกัน อ่าแล้วก็มาดูห้องนอนที่สอง อันนี้ทะลุไปได้เลยนะ ห้องนอนที่สองนะคะ เป็นเตียงแยก เดี๋ยวมายด์ขอตัวไปชาร์จแบตให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกรอบเนาะเย้แต่รีวิวให้ดูทุกอย่างเลยโรงแรมนี้ facility ดีมาก ปังไปค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดู lounge กันนะคะ Hello เด็กๆ สวัสดีค่ะ โอกินอะไรอ่ะ แฟนต้าเหรอ
ถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น Panorama Lounge นะคะ ขนมน่ากินมากเดี๋ยวเรามากินขนมกัน ตรงนี้ก็จะมีตั้งแต่บ่ายสองเนาะ เราทานอะไรก็ได้เลย จะมีอยู่ตรงนี้ตลอด คอนเซปต์ทริปเราคืออะไร พัทยาอะไร
พัทยาโอเคยไป แต่ พัด
พัดเธอ
แม่
พัดแม่
ออกจากใจอ่ะโอไม่เคยทำ
งุย นี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่โรงแรมเรานะคะ มีหลายโซนมากๆอันนี้น้องกำลังเล่นอยู่น้องหาย น้องหายไปแล้ว เย้ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ชายหาดแล้วนะคะ จะบอกว่าสวยมากสวยมากสวยมากนี่เป็น Twilight Sky นะ ตอนนี้ก็น่าจะหกโมงกว่าๆแล้วคือเราลงมาช้าไปนิดนึง เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เลยแสงหมดแล้ว แต่ว่า ถึงจะมืดแต่ก็สวยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเขาเปิดเพลงเพราะมากเลยชอบ เดี๋ยวเราไปกินบุฟเฟ่ต์ข้างในกันนะโรงแรมเราอยู่ตรงนู้น ไม่ได้ใส่แว่นมองไม่เห็น <laughs> แล้วก็ทะเลสวยมากเลย เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าเนาะ พรุ่งนี้ยังมีอีกนะคะ ถ้ารูปยังไม่โอเคเดี๋ยวมาถ่ายซ่อมได้ แต่ว่าเมื่อกี้ปังมากแล้ว ชอบมาก <laughs> รองเท้าเปียก ไปค่ะ เพลงเพอจัง ชอบแบบท้องฟ้าอย่างงี้สวยมากเลย Twilight Sky
Thinking of you no matter how far we are. Girl, without you it's like a night with no star. เริ่มคิดถึงเธอทันทีที่เธอนั้นหลับตา
ทุกคนคือตอนนี้ไมค์ก็หิวมากนะ แล้วแบบเมื่อกี้มาตักมาแบบเยอะมาก เยอะมาก จนงงว่าคนกินอะไรกันนี้ อันนี้เป็น penne tomato นะคะ มีเยอะมาก มีทุกสัญชาติ เอามากินกันเถอะเย็นหมดแล้ว อืม อร่อย มีพิซซ่าด้วย กินอะไรดีอร่อย ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย อุ้ยมาแล้วพี่ชี ว้าว เขาอมน้ำมันเหรอ สวยมาก กราบสวัสดี subscriber ช่อง Make Mild Day ทุกคนนะคะ วันนี้ <laughs> I never knew you were the someone waiting for me. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling, you look perfect tonight. ที่เธอกำลังจะได้ยินทุกคำนับจากนี้ มันเคยเป็นความลับซ่อนอยู่ คงได้เวลาแล้วที่จะให้เธอรู้
ทำหน้า นี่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 มือนึงอ่ะ จับอย่างนี้แยก เออให้มันแยกห่างกัน อันนี้จับนี้จับเหมือนปากกาอันนี้จับ
Early the next morning.
Good morning ค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นเช้าวันแรกของเราที่โรงแรมนี้เนาะก็ทาน breakfast เรียบร้อยแล้วเมื่อเช้าก็ตื่นไปใส่บาตรนะคะ จะบอกว่าเมื่อคืนเรามีข่าวร้าย ข่าวร้ายของทุกคนก็คือมีข่าวโควิดมาอีกแล้ว แล้วแบบติดกันเยอะมากนะคะ ครั้งนี้ก็เลยต้องแบบ เที่ยวอย่างพะวงพะวงก็ต้องใส่แมสเนาะใช่ วันนี้อากาศเย็นมากๆเลย ไม่ไม่แบบสภาพไม่ไหวแล้วนะคะ คือเมื่อคืน ไปดูโชว์ไฟใช่ไหม แล้วก็ร้องคาราโอเกะ <laughs> ร้องคาราโอเกะแล้วก็เต้นมันมากเลย breakfast โรงแรมนี้ก็อร่อยนะคะ มีแบบหลากหลายมาก กินอิ่มเลย
Five hours later.
เย้โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นมื้อเย็นมื้อที่สองนะคะ วันนี้มายก็มากินร้าน ที ห้าสิบห้า New York Grill นะคะ ก็เป็นร้านสเต็กชื่อดังแล้วนะเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูกัน จะบอกว่าดีมากๆ นี่นะคะ ที ห้าสิบห้า อยู่ในโรงแรมเลย ตอนนี้จะเป็น butchery นะคะ เป็นห้องเก็บเนื้อ เนื้อเต็มไปหมด ค่ะ เดี๋ยวมายขอตัวไปทานมื้อเย็นก่อนนะคะ บอกเลยว่ามื้อนี้ฟินแน่นอน <laughs> เดี๋ยวรออาหารมานะคะ อยากจะถ่ายภาพบรรยากาศแล้วก็อาหารมาฝากทุกคนกันเนาะ เดี๋ยวขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ เพราะพรุ่งนี้ก็ต้องกลับกรุงเทพกลับบ้านแล้วโควิดคือน่ากลัวมาก สถานการณ์ตอนนี้ก็อันตรายนะคะ อยากให้ทุกคน take care ดูแลตัวเองดีๆ stay safe นะคะ ไปแล้วหวังว่าเรื่องราวของ Make My Day ในทริปพัทยาครั้งนี้จะ make your day นะคะ เย้
ขอเธอนั้นกลับมาหา You're the only one that makes my day. You made my day.
Vanilla sky, looking at the watch showing time of five fifty-nine. Spend time with you till you wave me goodbye. Miss you already, my sunset and sunshine. Not enough.